สวัสดีวันศุกร์ ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเจ็ด ปีระกา การพยากรณ์ ดวงชะตาประจำวันสำหรับท่านผู้พิการทางสายตา ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้อย่างไรก็เจ็บป่วย เดินต้องระวังเท้า ใส่รองเท้าคู่เก่งนะคะ อย่าใส่รองเท้าที่ จะขาดออกไปนอกบ้าน รองเท้าที่ชำรุดแล้ว ใส่ในบ้านก็พอค่ะ อย่าใส่เดินทางไกล การงานที่คุณทำอยู่ก็จะมีปัญหา ทางที่ดี ใช้วันนี้เป็นวันไปปรึกษาหมอ ตรวจ ระบบ การเดิน การทรงตัว หู ถ้ารู้สึกเวียนศีรษะ มันจะพาล้มแล้วก็เจ็บตัว ถึงกระดูกแตกหักได้นะคะ วันนี้จะได้รับประทานของที่ปิ้งย่าง ของมึนเมา ของค้างคืน ของค้างคืนต้องอุ่นนะคะ อย่าทานตอนที่ยังเย็น ต้องอุ่นให้ร้อนก่อน จะได้รับประทานของที่สีสันสวยงาม หรือว่าของดำๆ ของที่รสเปรี้ยวๆหวานๆ หรือเปรี้ยวปี๊ดเลยก็ได้ค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ วันจันทร์เป็นวันอุบาทประจำปี วันนี้ก็ไม่ใช่วันดีของคุณ มันอาจจะมีอุบัติเหตุ เห็นเลือดตกยางออก การเดินทาง การใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังดูให้ดีนะคะ ควรจะใส่แว่นกันแดด แล้วก็ควรจะใส่แว่นสายตา เมื่อเราสายตาสั้นหรือยาวเกินไป วันนี้ไม่ค่อยดีเลยค่ะ ใช้วันนี้ไปเจาะเลือด ใช้วันนี้ไป ทำให้ตัวเองเลือดออก ด้วยการตรวจ ร่างกายก็ได้ค่ะ จะได้รับประทานของเผ็ดร้อน ของสีแดงๆนะคะ ก็ระวังจะป่วยนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร วันนี้ได้สองต่อเท่าค่ะ ได้สองต่อนะคะ ไม่ว่าจะพูดอะไร รู้สึกจะดีไปหมด แล้วก็วางแผนอะไรเข้าไว้ก็ได้ตามที่วาง ถ้าหากว่ามีการเจรจาตกลงซื้อขายที่ดิน วันนี้คุณได้กำไรค่ะ วันนี้คุณได้ง่ายๆ ได้อย่างที่คิด ได้อย่างที่วางแผนไว้ ก็ใช้วันนี้เป็นวันหาคนช่วยเหลือ หาผู้อุปการะเสนอขายสินค้าใช้ได้หมดเลยค่ะ จะได้รับประทานของน้ำน้ำ อาหารทะเล ของเค็มๆ ระวังไตนะคะ อย่าเค็มมาก จะได้รับทานผักและผลไม้ของเป็นเส้นๆค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธ วันนี้มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น มีการเจ็บป่วยไม่สบายของตนเอง หรือ ผู้ใหญ่ ต้องระมัดระวังนะคะ แม้แต่กับคู่ครองคนรักก็เหมือนกัน อย่าพูด อย่า อย่าวางอำนาจ มันจะทำให้เกิดการพลัดพราก เกิดการสูญเสีย แล้วที่สำคัญก็คือเอากลับคืนมาไม่ได้ ระมัดระวังนะคะ อย่างไรวันนี้ก็มีการเจ็บป่วยไม่สบายและการสูญเสียพลัดพรากจากไกลค่ะ จะได้รับประทานของมีก้างมีหนามมีกระดูก ของที่แข็งๆนะคะ ของหมักดองของค้างคืนของมึนเมา ของที่ขมๆ แล้วก็ต้องระวังเจ็บป่วยค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัส วันนี้เป็นวันอธิบดีประจำปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเครียด คุณจะเครียดมาก คิดไปเครียดไป แล้วก็สิ่งที่คุณคิดมันก็จะไม่มีประโยชน์ วันนี้ก็จะมีการเดินทางกระทันหัน มีการที่จะต้อง อุปการะช่วยเหลือกันและกัน มีการซื้อขายทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ต้องระวังเอกสารสัญญาผิดพลาดนะคะ อย่าไว้ใจ ตรวจดูให้ดี ปรึกษาผู้รู้ คุณจะได้รับประทานผักผลไม้ ได้รับประทานของมีก้างมีหนาม ระวังก้างติดคอ ระวังหนามตำมือนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ วันนี้มีการเปลี่ยนแปลง มีการทะเลาะวิวาท มีการโต้เถียง คุณจะรู้สึกว่า มันมีปัญหา แต่ว่าปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ค่ะ ไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องเงินสดๆ การเงินเนี่ยได้มาเพื่อจะจ่ายนะคะ คุณจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักหรือคู่กรณี เรื่องบ้านที่อยู่อาศัย พูดกันค่ะ ค่อยๆคุย ค่อยๆเจรจานะคะ แล้วก็ต้องนอนให้ดี ห้ามนอนกับพื้น นอนอย่างไรก็ต้องมีที่รองนะคะ ไม่ใช่ฟูกปูบนพื้นไม่ถูกค่ะ ต้องมีเตียงค่ะ มีเตียงมีตั่งอะไรก็ได้ที่สูงขึ้นมา หลายท่านนอนกับพื้นก็คลุกฝุ่นคลุกดินนะคะ อย่านอนกับพื้นที่คนอื่นเดินค่ะ แม้แต่จะเอาผ้านวมปูหรือที่นอนปูก็ใช้ไม่ได้ค่ะ ต้องนอนบนตั่งบนเตียงบนโซฟานะคะ คุณจะได้รับประทานของสีสันสวยงาม ของรสเปรี้ยวๆหวานๆ ของดีราคาแพง แล้วก็ได้รับทานขนมหวานๆอร่อยๆค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ วันนี้ได้เงินใช้นะคะ อย่างไรก็ได้หมูๆเลยค่ะ ได้ง่ายๆ คู่ของหุ้นส่วนปลอดดีๆ เดี๋ยวก็ควักจ่ายค่ะนะคะ มากน้อยแล้วแต่คำพูดของคุณ อันนี้อยู่ที่การพูดการเจรจาของคุณเลย ไม่ว่ากับใครคุณพูดเรื่องเงินเขาจะยินดีจ่ายให้คุณ ก็ใช้วันนี้ทวงถามสิคะ ทวงถามคนที่เป็นหนี้คุณนะคะ คุณจะได้เงินคืน จะได้เงินจากการใช้หนี้บ้างหรือทั้งหมดนะคะ ก็แล้วแต่ฝีมือฝีปากของคุณ จะได้รับประทานของดีราคาแพงของน้ำน้ำอาหารทะเลเค็มๆนะคะ อย่าลืมทานขนมหวานตามด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ